รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่ให้กับ Garmin Forerunner 645 ที่ขาใส่สลักสายนาฬิกาด้านล่างนี้ แตกหักไม่สามารถใส่สายนาฬิกาได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ย้ายมาชาร์จไฟเข้า 70% แล้วนะครับ ที่ชุดฝาหลังใหม่ แล้วก็ปุ่มกดสีเงินของลูกค้านะครับ ที่ตรงนี้ก็ได้ย้ายมาที่ชุดฝาหลังใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะเป็นสีเงินนะครับ ซึ่งปกติจะได้เป็นสีดำนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องใช้การย้ายนะครับบาร์โค้ดมีแล้วก็ย้ายมาให้กระจกเซ็นเซอร์ใส่เหมือนใหม่นะครับถอดสายชาร์จนะครับ จุดชาร์จเหมือนใหม่เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกติ ลูกค้าไม่ได้ส่งสายชาร์จมาก็ไม่เป็นไรไม่จะส่งสายนาฬิกามาให้ก็ไม่เป็นไรนะครับนำไปจับสัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยปุ่มเลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับเวลากดมีเสียงมอเตอร์สั่นอันนี้ลูกค้าตั้งไว้นะครับเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติพร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการขอบคุณมากครับ